ก็คุยกันเป็นปกติก็แบบต้องถามแบบเขามีประสบการณ์มาแล้วอะไรเงี้ยเราก็มีปรึกษามีอะไรกันบ้าง
ถามกันไปถามกันไปถามกันมา
ได้มาเยอะไหมคะแบบว่าเกี่ยว
ได้มาเยอะได้มาเยอะเลย
เขามีแนะนำอะไรเราบ้างเขามีอะไร
เอาเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า
ในใจตอนนี้เริ่มมี plan เริ่มมีอะไรในการจะเซอร์ไพรส์
เนี่ยกำลังปรึกษากันอยู่เลยยังไม่ final เลย
หลังเวทีเมื่อกี้ก็ยังคุยกันอยู่เลย ยังไงดี
เรื่องขอแต่งงานเนี่ยนะ
เปล่าเรื่องบอลเนี่ยแหละ
คุณหมากให้คำแนะนำยังไงบ้าง
อุ้ย อุ้ยไม่มีอะไรครับก็เขาถามอะไรอ่ะผมยังตอบไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย
เขากำลังอยู่ในพะวงภวังค์ของเขาความสุขของเขา
คือตอนนี้ณเดชน์ก็คือเตรียมตัวที่จะไปงาน
ขอเขาขอพี่หมาก
ไม่ใช่
เตรียมไปงานเตรียมไปงาน
ใช่ คือตอนนี้ก็คงจะเป็นทาง plan พี่หมากแหละที่สำคัญที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่า เราก็รอนะว่าถ้าเพื่อนเจ้าบ่าวก็เราก็ต้องรอรับฟังว่าเรามีตรงไหนที่เราช่วยเขาได้บ้าง เพื่อให้เขาแบบแบ่งเบาภาระของเขาได้มากที่สุดเลย
ณตอนนี้แจกแจงหน้าที่ยังคะในงานเป็นอะไร
ยังไม่มี detail อะไรมากมายแต่เรารู้แล้วว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างวันไหนประมาณไหนอะไรเงี้ย
ใช่
ที่ไหน
คุณหมากคุณดูยิ้มยิ้มเนาะเหมือนมันมีอะไรอยากจะพูดออกมา
เขาไม่อยากให้ผมพูดมากตอนนี้เขามองหน้าผมคือโอเคมึงหยุดได้แล้ว
ถูกแล้วไม่ถูกแล้วถูกแล้วเขาพูดถูกแล้ว
พี่หมากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมไหมคะความคืบหน้า
ไม่มีเลยครับตอนนี้ไม่มีไม่หมายถึงว่าอัปเดตก็คือเราก็เนี่ยมาคุยกับทางเพื่อนๆแล้วว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงต้องเตรียมอะไรบ้าง มีงานวันไหนเมื่อไหร่ช่วงไหนบ้างที่มันจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่สิ่งที่ณเดชน์เล่าก็คือเหมือนณเดชน์ organize
นี่แหละ ใช่แล้วเขาเต็มที่มากเลยนะ ผมได้ข่าวมาว่าเขาเต็มที่มากเขาพร้อมมากเลย
เป็นการศึกษาดูงานหรือเปล่าครับ
สมมติงานเขามี1วันผมอยู่ที่นั่นทั้งอาทิตย์ครับ
พี่หาเรื่องให้ตัวเองนะ
หาเรื่องเที่ยวหาเรื่องเที่ยว
ฮะตื่นเต้นแทนเขาหรือไงคะ
ผมว่ามันก็น่าตื่นเต้นแทนเพื่อนเหมือนกันนะอะไรเงี้ย มันก็แบบ
ผมก็ตื่นเต้น ผมก็ตื่นเต้นว่าจะเจออะไรบ้างเนี่ย
เขาคือที่ปรึกษาหลักเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่คนแรก
ใช่ตั้งแต่
อยู่ทุกขั้นตอน
ฮะ
อยู่ทุกขั้นตอนตั้งแต่วันแรกที่เขา
ครับผมใช่ครับ
อย่างงานแต่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่หมากตอนนี้
โห เยอะเยอะครับคืบหน้าเรื่อยๆแล้วก็มีอัปเดตเรื่อยๆแหละแต่ว่าเราก็แค่ไม่ได้บอกใครนั่นเองเพราะว่างานก็ล่าสุดก็คือบอกไปก็คือมีงานที่ต่างประเทศกับที่ไทย ก็ตามนั้นครับตามนั้น
พี่แบร์ล็อกคิวแล้ว
ครับที่บอกไงครับมีวันเดียวผมไปทั้งอาทิตย์เลย
ไปช่วยงาน
ไปเที่ยว
ปาร์ตี้สละโสดตอนนี้เริ่มคิดยังคะ ต้องมีไหมเพราะว่าเป็นแก๊งเดียวกัน
รวมไหมรวมกับ
ยังไม่ได้คิดเพราะว่าผมก็รอทางเขา อะไรตกลงวันเวลาอะไรกันอย่างนี้ครับใช่
คุณหมากล็อกวันปาร์ตี้สละโสดหน่อยอยากเห็น
ฮะ
ปาร์ตี้สละ
อยากเห็น
อยากเห็น
อยากเห็นภาพ
อยากเห็นว่าเอามันจะ joy ขนาดไหน
มันต้องมีภาพไหมหรือว่า
มีถ่ายออกมาให้ดูหน่อย
อ๋อเหรอได้ก็รอดูแล้วกันน่าจะเป็น
เราจะเลือกภาพที่ดีที่สุดออกมา
รอดูใช่เพราะว่าเราก็บอกได้ว่าก็สละโสดก็คือต้องแยกแหละชายหญิงฝั่งนั้นเขาก็ไปเตรียมตัวในฝั่งนี้เราก็แบบ
พี่หมากบอกแล้วว่าขอแบบสบายๆไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องมีกิจกรรมเยอะ
อย่าเหนื่อยนะ
ไม่มีธีมไม่มีคอนเซ็ปต์อะไรเหรอคะในงานวันสละโสดอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นทางพวกผมเป็นคนเซอร์ไพรส์
หวั่นใจไหมคะพี่หมากหวั่นใจไหม
น่ากลัวจริงๆ
ไม่แต่ดูฝั่งณเดชน์เหมือนอยากรู้แล้วมีธีมไว้แล้ว คิดภาพไว้แล้ว
ยังไม่ค่อยตกผลึกเท่าไหร่ครับ
แต่เขาบอกว่าแบบความคิดณเดชน์ค่อนข้างที่จะเหนือเกินความคาดหมายจะคาดเป็นอะไรที่
ได้เลยครับต้องสนุกแน่ๆเลย จริงๆจริงๆรอเลยครับ
เริ่มมีการคุยกับเพื่อนๆยังคะว่างานจะเป็นประมาณไหน
ของพี่หมากใช่ไหม
ของงานสละเขา
มีเขาเรียกว่าถามโยนคำถามไปให้พี่หมากแล้วแต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่แบบชิลมากอะไรก็ได้มันเลยเป็นโจทย์ที่แบบเราค่อนข้างที่จะยาก เราก็ต้องมานั่งประชุมกันแบบ ในกลุ่มว่าแบบจะเอายังไงดีจะทำอะไรให้เขาแบบรู้สึกว่าเขาจดจำวันนี้ไปแบบไปอีกนาน
ต้องให้จำเลยไหม
ในกลุ่มมีใครบ้างในกลุ่มมีใครบ้างทำไมดูเหมือนในงานมีแค่เราสอง
พี่หมากก็เราก็ถามว่าเขาอยากให้มีใครบ้างพี่หมากก็บอกว่าเพื่อนๆที่เราสนิทด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้แหละ
เราก็มีไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่
แต่ต้องเอาให้จำไม่ลืมเลย
แต่ต้องไม่ลืม
ถึงวาเลนไทน์แต่ละคู่ของคู่พี่หมากขอ10 ปี เป็นไงคะวาเลนไทน์ปีนี้
10 ปีก็ปีนี้ก็น่ารักน่ารักครับผมก็พาที่บ้านไป กินข้าวพอดีว่าคุณพ่อคุณแม่มาจากต่างจังหวัดด้วยก็เลยไปกินข้าวด้วยกันทั้ง4 คนเลย
เป็นคู่มั่นปีสุดท้าย
เป็นคู่มั่นปีสุดท้ายใช่ครับที่ปีสุดท้ายที่จะได้ใช้คำว่า fiancé ครับผมต่อไปก็ไม่ได้ใช้ละ
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดครับน้องมาบอกอีกทีว่าเอ้ย นี่จะเป็นปีสุดท้ายแล้วเลยนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่า มันก็น่ารักดี
มีของขวัญอะไรให้น้องไหมคะหรือน้องมีอะไรให้
ก็มีช่อดอกไม้ให้นั่นแหละครับ ของขวัญลืมให้ฮะอยู่ที่บ้าน <laughs> พูดจริง <laughs> ลืมให้
แล้วไอ้ที่เตรียมไว้ที่ตอนแรกมัน
นั่นแหละ
นั้น
ลืม ซื้อไว้แล้วก็ลืมครับ
ว่าพี่แบร์ริมระเบียงโรแมนติกอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ของงานวาเลนไทน์เรา
ครับผมก็เหมือนกันครับทำอาหารกินกันนี่เขาก็ทำอาหารกินกันง่ายๆครับผม
ทำไมถึงเป็นคอนเซ็ปต์นี้ครับปีนี้
ก็ ทำงานด้วยยุ่งๆด้วย ก็แบบอยากอะไร back to basic บ้างอะไรประมาณนี้ฮะ
อร่อยไหมอร่อยไหมกับข้าว
อร่อยสิครับพี่
ทำเอง
เดี๋ยวผมทำให้กินวันหลัง
แลกกันทำด้วย
อร่อยได้
เดี๋ยวมายื่นอย่างนี้แล้วก็นั่งครับ
เพราะของณเดชน์วาเลนไทน์ว่าหวานแล้วแต่ว่าวันเกิดแม่แก้วหวานกว่ากับแคปชั่น
อ๋อครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ดีครับดีก็ happy ครับแม่ happy
ว่าที่ลูกสะใภ้
ครับครับทุกคน happy เราก็ happy แล้วครับ
เขินไหม
นะ
พอเห็นที่แคปชั่นที่แม่แ
ก็เขินอยู่นะครับก็เขินอยู่ว่า แกก็ไม่ค่อยได้เรียกเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะก็ดีดี
อย่างนี้ก็เรียกคือให้ชินปากใช่ไหม
ก็คงประมาณนั้นแหละ
เป็นการซ้อมเรียกไปก่อนนะคะเป็นการซ้อมเรียกไปในตัวหรือเปล่าครับ
ก็คงจะประมาณนั้นแหละครับ
แล้วเวลาเจอ
พี่ๆก็ถาม
ก็คงจะประมาณนั้น
พี่ๆก็ถามว่าแบบเหมือนจะเร็วๆนี้ยังไงก็ไม่รู้แบบโอ้
อยากแล้ว
รู้สึกกดดันมากเลยเนี่ย คือมันไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะ
ให้สีเคลื่อนก่อน
ครับครับต้องแบบว่า
ให้ปีของเขา
ดูแลงานเขาก่อน
แหมขอบคุณครับ
โอเค
เขาถามเรื่องธุรกิจ
ธุรกิจเฮ้ย
รองเท้า
tie-in tie-in
tie-in เหรอ ครับพูดได้เหรอ
พูดได้สิ
เราสองคนก็เปิดธุรกิจด้วยกันถ้าใครยังไม่รู้นะครับผมก็เป็นร้าน Shoe and Bag Spa นะครับผมอยู่ที่เนี่ยสยาม
ที่สยามเลยข้างในเลย
ครับ ถ้าใครอยากซ่อมรองเท้าหรือเอากระเป๋าหรือว่าเอาของใช้สูทเสื้อผ้าที่แบบซักยากๆไม่สามารถซักเองได้เนี่ย ก็เอามาให้ที่ร้านเราก็ได้
มันไปได้ไอเดียมาจากไหนทำธุรกิจนี้
ได้ไอเดียมาจากที่เราก็มีของของเราที่แบบเราอยากดูแลจริง ๆ เลยอ่ะว่าแบบพอใช้แล้วเราแบบ มันเลอะอะไรเงี้ยเราไม่รู้จะหาร้านไหนที่เราไว้ใจได้ เราก็เลยเปิดขึ้นมาเลย
ทำสองคน
ทำสองคนแล้วก็มีอีก2คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง dry cleaning โดยเฉพาะ
ใช่
เรื่องทำสีกระเป๋าแล้วก็ทำเรื่องรองเท้าโดยเฉพาะ
ครับ
ครับเข้ามา
เป็นธุรกิจคู่กันครั้งแรก
ใช่ใช่ครั้งแรก
จริงๆพอเพื่อนมาทำธุรกิจด้วยกันมันต้องคุยกันมากขึ้นหรือว่ามันยังไงเพราะบางทีความอาจจะไม่ตรงกัน
แปลกไหมว่า มันเป็นความสบายใจที่แบบเรารู้สึกว่าเราไว้ใจได้เลยที่เราไม่ได้ตกลงอะไรกันมาก
ใช่แล้วมันหน้าที่มันชัดเจนนะครับแล้วก็แต่ละคนมันก็สนิทมากจริง ๆ แล้วแบบ เราสองคนอ่ะไม่ได้มองว่ามันเป็นธุรกิจที่แบบต้องเป็นธุรกิจ
อยากทำอะไรสักอย่างด้วยกัน
แค่นั้นเอง
แต่ละคนมีหน้าที่อะไร
ก็เรา <laughs> มีหน้าที่ ก็มีหน้าที่บอกนี่แหละว่าเรามีร้านตรงนี้นะใช่ครับ ก็มาใช้บริการได้
เป็น PR แล้วก็เป็นนายทุน
เป็นนายทุนใช่ครับ แต่ว่าทั้งเพื่อนอีกสองคนอ่ะก็คือผู้เชี่ยวชาญจริงๆเขาเปิดมานานทำมานาน
ลงทุนเยอะไหมคะ
โอ้ยหลายร้อย
เรื่อย
หลายร้อยล้าน
อ้าว ลงทุนนะ
ๆร้อยที่ฮะได้ที่นี้ที่เดียว
ลงทุนเยอะไหมลงทุน
ผมว่าสมเหตุสมผล
หลักล้าน
ใช่ใช่
ครับสมเหตุสมผล
โอเค
ขอบคุณครับ